ก็ไปเลือกตั้งเหมือนกันนะคะ ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะคะ
ใช่ค่ะ
ในฐานะที่เป็นคนไทย
อืม
อืมทำไมไม่พา
คนไทยเป็นคนกทม
อ๋อเอาภาพพี่บอยมาหน่อยสิอันนั้นน่ะไงไง
อ่านี่เห็นไหมเราลบมาเลยนะคะ ถ่ายแบบจังหวะเดินหล่อๆนะคะ โอ้โหหล่อทุกอริยาบถจริงๆ
เออ อาซิล่าบอกเขาทำยังไง ทำไมมาสะดุดจึ๊กจึ๊กที่แล้วเราทำยังไงคะอันนี้เออ
ทำยังไงคะทีรักแก้ปัญหาไงคะ
อ๋อกด spacebar
คลิกอะไรมาคะ เอ
อ่า
นะคะ
อนะคะ
ทำไมพี่บอยมาคนเดียวคุณแม่คุณแม่ทิพย์ไปไหน
คุณน้องก็ไม่เห็นเนาะวันนี้มาแบบสายเดี่ยวโดด
อืม ใช่ค่ะ
ใช่นะคะ อาจจะดูน้องวันใหม่อยู่ที่บ้านหรือเปล่า
เออจริงจริงจริง
ๆค่ะ
อืม
อ่ะ
อืมอ่ะพี่บอยไปค่ะว่าไงคะ
ค่ะ
โอเคจ้าขอบคุณครับ เอาเข้ามาเลยเข้ามาเลย จ้าขอบคุณครับ
เป็นเอ่อไม่ทราบไปที่ไหนคะ เสนานิ อ๋อหน้าพีเฮาส์ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเดินไปอีกยี่แปดหน้าพีเฮาส์เลยค่ะ
อ่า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 
แม่แม่แม่เข้าไปถ่ายหน่อย
อันนี้นะ จ้าอ่าอ่าแม่แม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
สุขสันต์วันเลือกตั้งด้วยวันนี้
ครับผมสุขสันต์วันเลือกตั้งครับ
ค่ะ แต่ขออภัยจริงมาสายค่ะ
อะไรอ๋อนี่เอาเล่นตัวเองก่อนเลยใช่ไหมกลัวกลัวผมเล่นหรือว่าอะไรฮะ
ใช่ค่ะ กลัวพี่บอยเล่นค่ะ แต่ว่าจริงๆก็มาใช้สิทธิ์เนาะของคนกรุงเทพ
ครับใช่ครับพี่แจ๊คไปใช้สิทธิ์มาหรือยังครับ
เขาเป็นคนสุรินทร์ค่ะ
อ๋อเอาไว้รอมีผู้ว่าสุรินทร์ก่อนค่อยไปเลือก
ยังไม่ย้ายมาเลย เอาไว้แต่งงานนะคนกรุงเทพก่อน
อ๋อ
เดี๋ยว
<laughs> เราย้ายมาที่กรุงเทพใช่ไหมเราย้ายชื่อมาที่กรุงเทพก่อน
ค่ะค่ะ แต่วันนี้แต่งหล่อมาเลยค่ะ
ครับผม
เป็นไงภูมิใจไหมคะได้ใช้เขาเรียกอะไรสิทธิ์แล้วก็หน้าที่ของคนไทยด้วย
ครับก็ดีครับความจริงแล้วเหมือนก็เหมือนกับเป็นเรียกว่าอะไรเป็นหน้าที่ของของของอย่างคราวนี้เป็นผู้ว่ากทมใช่ไหมก็เป็นหน้าที่ของชาวกทมเป็นหน้าที่ของที่เราควรควรจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ่าค่ะ อืมค่ะอย่างเขตที่บอยเลยนี่คือเขต
อ่าเขตจตุจักรครับสวัสดีครับ
ค่ะ <laughs> น้องวีเนาะกำลังฮอต
นาวีนาวีครับ
ค่ะซึ่งเขตนี้ก็จริงๆมีหลายหลายหลายคูหา
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็อันนี้ความจริงแล้วชื่อผมอยู่ที่บ้านนี้มานานแล้วเหมือนกันแต่คือเป็นบ้านเก่าอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะก็ยังงงอยู่จริงๆลาดพร้าว
อยู่ลาดพร้าวใช่ครับใช่ครับ
ค่ะคึกคักไหมคะบรรยากาศเลือกตั้งปีนี้
ดีครับคนก็ใช้มาใช้สิทธิ์เยอะเหมือนกันก็
ค่ะ
ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงแบบว่าตอนนี้ช่วงสายๆเดี๋ยวผมว่าช่วงบ่ายคงเยอะกว่านี้แบบ
คน
ใช่
รถอาจจะรถติดนิดนึง
ใช่ใช่ครับใช่แล้วก็เมื่อเช้าเหมือนฝนตกนิดนึงด้วยครับ
ค่ะ ค่ะมองกรุงเทพตอนนี้ไงบ้างคะ
ยังไงครับ
คือมันก็ถามเบสิกนะคะว่าอยากให้แก้ปัญหาอะไรอะไรของเพื่อนอืม
อ๋อ เอ่อผมว่าความจริงตอนนี้ก็เหมือนกับอะไรอะไรก็เริ่มเริ่มดีขึ้นนะมันจะแบบมันอาจจะมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นมาใหม่บ้างก็ต้องแก้ไขกันไปอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าตอนนี้เหมือนกับอย่างเช่นเรื่อง
ค่ะ อืม
อย่างเช่นเรื่องรถติดอย่างเงี้ย
ค่ะใช่
ก็เป็นปัญหาที่แก้กันมานานอะไรเงี้ยผมว่ามันก็มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่ามันก็ยังมีบางที่ที่อาจจะติดอยู่อย่างเช่นแถวบ้านผมเนี่ยอย่างเช่น
ค่ะ เออ
แถวลาดพร้าวจตุจักรอะไรเงี้ยก็ยังเป็นเขตที่
ค่ะ
รถติด
อืม
ตลอดเหมือนกันอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบว่าเป็นอะไรที่ต้องค่อยๆแก้กันไปอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะคิดเล่นๆไหมคะว่าจะเล่นการเมืองวันหนึ่ง
อืม
นาวี
ไม่ไม่ไม่ได้คิดนะครับเพราะว่าเราผมอาจจะเป็นคนที่แบบ
ค่ะ
พวกบริหารจัดการอะไรยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ค่ะเอาพูดถึง
อืม
feedback ละครก่อนไหมคะมาเลือกตั้งแฟนแฟนคลับนวงนวี
ครับ ก็มีครับตอนนี้มันเลือกตั้งก็มีคนเรียกนวงนวีเยอะเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะเขินไหมคะเวลาคนเรียก
เขินเหมือนกันครับ
นวี แต่ไม่ได้ดูสองวันเลยทำงาน
<laughs> ทำไมครับทำไมครับ
ทำงานตลอด
ไปดูย้อนหลังได้ครับใน YouTube โอ้กำลังสนุกเลยตอนนี้แบบว่า
ค่ะ เออเป็นไงบ้างคะรักเท่าไหร่
กำลังแบบว่าวันนี้รู้รู้รู้ความจริงแล้วว่าน้องเมย์แบบว่า
เออ กำลัง
แบบไม่ใช่หลานตัวเองอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเริ่มแบบว่าแต่เขากำลังอย่างคืนนี้ครับเดี๋ยวจะแบบเหมือนกับค่อยๆเฉลยว่า
เออ เออ
ทำไมนาวีถึงรู้อะไรเงี้ยค่อยๆคลายปมกันอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะแต่หลายคนจะสับสนกับอินสตาแกรมคุณแม่ที่มีรองเท้าเด็ก
อ่า
อันนี้ให้
ฮะ
อันนี้เอามาให้
อ๋อไม่ครับถ้าเป็นรองเท้าเด็กก็เป็นของน้องครับ
ไม่ใช่น้องอันดาเนาะ
เป็นของน้องวันใหม่ใช่ครับของอันดานี่เพิ่งผ่านวันเกิดเขาไปผมก็ซื้อของขวัญให้เขาไปอะไรเงี้ย
เออ ค่ะซื้ออะไรให้อันดาคะ
ซื้อเป็นเป็นชุดตุ๊กตาบาร์บี้ครับใช่เขาเพิ่งความจริงเขาเพิ่งเข้ามาเอาเมื่อคืนเอง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอค่ะเพิ่งได้เจอกัน
ใช่ ได้เจอเมื่อคืนพอดีว่าเขามาเขามาดูละครในห้องตัดแถวบ้านผมพอดีเขาก็เลยแวะแวะมาที่บ้าน
อ๋อค่ะ และ ค่ะเป็นไงคะคู่จิ้นไม่เจอกันนาน
ก็ดีครับคิดถึงน้องอะไรอย่างเงี้ยเจอน้องเขาก็วิ่งเจอก็วิ่งเข้ามากอดเหมือนเดิมน่ารักใช่ครับ
เออ เนาะ แล้วตัวเองก็ผลักน้องทิ้ง
<laughs> ไม่ใช่
น้องงอน
อ๋อจำได้ด้วยเหรอ
อืมจำได้ตลอดไม่เคยไม่จำอะไรพี่บอยไม่ได้
อืม ไม่ได้พาแค่หยอกแค่หยอก
ค่ะเอาฝากหน่อยค่ะฝากแฟนๆเลยเชียร์กันเลือกตั้งเสร็จก็ดูละครตอนเย็นได้ด้วย
ครับ ครับผม ครับผมก็ยังไงอ่าสำหรับอ่าวันนี้ก็ก็เป็นวันเลือกตั้งนะครับก็ก็ดีใจที่เห็นคนกทมออกมาเลือกตั้งกันคึกคักอะไรเงี้ยก็แล้วก็ยังไงยินดีล่วงหน้าสำหรับท่านผู้ว่าคนใหม่ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ยังไงเลือกตั้งเสร็จแล้วครับคืนนี้อย่าลืมไปดูละครนะครับแล้วก็
ค่ะ คือคัก ค่ะ
อ่าวันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมครับเดี๋ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าเนี่ยเป็นตอนอวสานแล้วนะครับยังไงฝากติดตามด้วยสนุกแน่นอนครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณนวีนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนวีค่ะ